เด็กปัจจุบันก็ได้นะฮะมองว่าขนมหวานไทยเนี่ยเป็นขนมที่เชย
ค่ะ เราเลยจำเป็นต้องแบบมีการปรับรูปลักษณ์ขนมให้แบบมีความทันสมัยในเรื่องของ packaging ให้แบบว่าดูน่าทาน portion พอดีคำเปลี่ยนแปลงรูปแบบสีสันให้ขนมแบบมีความทันสมัยมากขึ้น อยากให้ขนมอร่อยของคุณแม่เป็นที่รู้จักขนมของคุณแม่เนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ขนมไทย
สวัสดีครับ BTimes กับผมบัญชาชุมชัยเวทนะครับขนมไทยขนมของคุณแม่จะบอกก็ได้สำหรับเจ้านี้นะครับระเบิดเถิดเทิงครับเติบโตมาตั้งแต่สมัยตอนวิกฤต 40 แต่ปัจจุบันน่าจับตามองนะครับผมอยู่กับคุณมนสวรรณ ศรัณย์เวชกุลครับท่านเป็น CEO ของบริษัทคุณเก๋ขนมหวานจำกัดใน BTimes ครับสวัสดีครับคุณมนสวรรณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณกันนะฮะ
ค่ะเรียกกันได้เลยค่ะใช่ค่ะ
เรียกกันได้เลยนะฮะ ผมพูดถูกนะขนมของคุณแม่
ใช่ค่ะเพราะว่าขนมเนี่ยมาตั้งแต่ยุคปี 40 วิกฤตต้มยำกุ้งอะค่ะเป็นขนมของคุณแม่เลย
โอ้ เพราะฉะนั้นสูตรวิธีคิดมาจากคุณแม่หมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะอือฮึ
นะครับแล้วก็โด่งดังจนถึงขนาดนี้20 กว่าปีแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ28 ปี
28 ปีแล้วเคยถามคุณแม่ไหมว่าจะมาได้ตั้งเกือบ30
ค่ะ
ปีอย่างเงี้ย
ก็ตอนแรกคุณแม่ก็มองว่าจะทำขนมเนี่ยเป็นอาชีพเสริมขายหน้าร้านขายยาคุณพ่อเพื่อช่วยแบบพยุงธุรกิจคุณแม่ก็เลยมีการแบบทำขนมหลังบ้านแล้วก็มาขายหน้าร้านขายยาของสามีเริ่มสินค้าที่ขายก็จะเป็นพวกประเภทวุ้นกะทิ
อ๋อ ครับ อ่าฮะ
วุ้นมะพร้าวน้ำหอมอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ในที่สุดมันกลายเป็นการตั้งธุรกิจขึ้นมาได้
ใช่ค่ะ มีทางจะซื้อเข้ามาดิวแล้วก็เริ่มไปขายในส่วนของ food court ที่แมคโครก่อน
อ๋อครับ
ค่ะ แล้วก็เริ่มมีการวางขายตามห้างสรรพสินค้าเป็นแบบหน้าท็อปหน้ากูเม่มาร์เก็ตประมาณนี้
อ่าอ่า
คุณแม่ก็มีการถามว่าเอ๊ะ อยากจะเข้ามาสานต่อธุรกิจไหมตอนนั้นก็ลังเล
อ๋อ
ตอนนั้นกันก็เหมือนกับมีงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นแบบนักวินิจฉัยสินค้าโอท็อป
อืม
ให้กับในส่วนของช่วงปีนั้นโอท็อปเฟื่องฟูมาก
อ๋อ สมัยนั้นนะ
ใช่ค่ะแล้วก็คือตัดสินใจอยู่ปี 2ปีอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ ครับ แสดงว่าจริงๆคุณแม่บุกเบิกเป็นธุรกิจจริงจังมากโดยตัวท่านเองถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แรกๆก็มีวุ้นเป็นเมนูเดียวถูกไหมฮะ
ใช่วุ้นเมนูเดียว
เสร็จแล้วยังไงฮะเพิ่มมามากน้อยแค่ไหน
ก็คือมีการเพิ่มเป็นเมนูพวกเต้าหู้นมสดเต้าฮวยนมสดแล้วก็เป็นประเภทขนมไทยอะค่ะก็เป็นพวกวุ้นแฟนซีสวยงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอาลูกชุบมา
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม
match กับวุ้น
อ่า
วาไรตี้มากขึ้นค่ะ
ครับ
ตอนแรกที่มาช่วยคุณแม่เนี่ยก็มองว่า สินค้าของเราอะขายอยู่ที่ตลาดบางแคเนาะคือราคาก็แบบได้ระดับหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยมองว่าเราลองไปเปิดร้านที่ตลาดปตกเป็นตลาดที่แบบว่า
อ่า อืม อืม
ถ้าคนจะมาซื้อขนมเนี่ยเขาก็จะสนใจตลาดนี้เป็นตลาด
อ่า
หลักๆเพราะว่าได้ราคาดีด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
หลักๆเลย อ๋อ
พอเอามาขายที่ตลาดอตกก็มีคนรู้จักสินค้าเรา
อ่า
มากขึ้นใช่ค่ะ
มากขึ้นอืมอืม
แล้วก็ทำราคาได้ดียิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะทีนี้เราก็เลยมามีการเปิดอีกสาขาหนึ่งที่ตลาดบองมาเช่ค่ะขยายให้แบบว่าพื้นที่ใหญ่ขึ้นนะคะ
อ่า อืม อื
เราก็เลยเหมือนกับว่าปิดหน้าร้านที่อตกไปมาเปิดที่บองมาเช่ลูกค้าก็จะเป็นแบบซื้อฝากกันเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะสนใจในเรื่องของแพคเกจจิ้งที่แบบว่า
ม อ่า อ่า อ๋อ
สวยงามดูดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ขนมของคุณแม่ก็เลยกลายเป็นขนมของฝากขึ้นมาละใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะพอเราขายที่บองมาเช่แล้วจนเป็นที่รู้จักมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะกันก็มีการวิเคราะห์ธุรกิจของตัวเองนะคะ
อืม ครับ อ่าฮะ
ว่าแบบเหมือนกับสินค้าของเราอ่ะโดยมากจะเป็นลักษณะแบบฝากขายแล้วก็
อ๋อ
แบบมี PC ไปยืนขายตรงเนี้ยมันมีความเสี่ยงเนาะ
อ๋อ
เราก็เลยเริ่มมองในส่วนของตลาดใหม่ก็คือ
อ่าฮะ
ร้านสะดวกซื้อ
เพราะว่าฝากขายมันก็มีต้นทุนถูกไหมฮะขายไม่หมดส่งคืนเราก็ต้องเสียอีกก็กลายเป็นของเสียอีกต่างหาก
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็ถ้าพูดกันตรงๆทำธุรกิจก็คือแหมกำไรมันก็ไม่เป็นไปตามที่เราคิด
ใช่ค่ะ
โอ
ก็ประเมินยากเพราะว่าบางทีเราคิดว่าที่เราผลิตมาน่าจะหมดไม่หมดอย่างเงี้ยค่ะแล้วสินค้าของเราเป็นของสดถ้าเราพัฒนาแบบมาตรฐาน
้ โอ้ ครับ อืม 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 อืม
ของเราให้ดีแล้วก็เข้าสู่ร้านสะดวกซื้อน่าจะเป็น
อ่า ฮะ
โอกาสใหม่ที่ดีกว่า
อ่าฮะ ทำไมถึงคิดงั้นครับ
ถ้าเราขายอยู่ตรงเนี้ยมันก็แบบเหมือนกับคนรู้จักไม่ได้มากเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะอืม
อยากให้ขนมอร่อยของคุณแม่เป็นที่รู้จัก
อ่าฮะ
ค่ะก็เลย
ครับตอนนั้น คุยกับคุณแม่ไหม
คุยค่ะ
เราจะใหญ่ขึ้นเราจะกว้างขึ้นอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วคุณแม่ว่าไง
ก็ตอนแรกคุณแม่ก็ไม่เห็นด้วยนะคะเพราะยังนึกภาพไม่ออกด้วยความที่เราเป็นเด็กเนาะเราจะมา
อ่า
convince ผู้ใหญ่มันก็แบบ
นั่นสิ
จะยากนิดนึงอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วก็มีการคุ
อืม อืม
ยกันในครอบครัวค่ะแล้วก็ท่านเริ่มเห็นภาพว่าถ้าไปในทิศทางเนี้ยแล้วเราก็แบบเหมือนกับทำมาตรฐานทำอะไรอย่างเงี้ยน่า
อืม อืมอืม อ๋อ อ่า อ่า
จะตอบโจทย์ในระยะยาว
อืมครับ
ค่ะคุณแม่ก็เลยมาลุยด้วยกัน
นะฮะทีนี้แหละทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมาแล้วถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราไปติดต่อเขาหรือเขามาเห็นของเรา
ตอนนั้นนะคะกันได้มีโอกาสไปเรียนที่ของสถาบันอาหารนะคะแล้วก็เหมือนได้ไปออกบูธที่งานไทเฟก
ครับ อ๋องานไทเฟกอืม
ตอนปี 49 ค่ะ ทางจัดซื้อ
ร้านสะดวกซื้ออ่า
ค่ะเขาก็มาดิวค่ะแต่กว่าที่จะได้เริ่มจำหน่ายนี่ก็ใช้ระยะเวลาพอสมควรประมาณ3ปีค่ะ
ครับ ถึง 3 ปีเลยเหรอ
ใช่ค่ะตอนนั้นน่ะเรายังไม่ได้มีโรงงานคือเรายังทำหลังร้านขายยาคุณพ่ออยู่เลยแล้วทีนี้ก็คือเหมือนกับว่าเราก็เลยต้องมาเหมือนกับหาสถานที่ผลิตเพื่อที่จะปรับพื้นที่ให้แบบขออย.ขออะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห อ๋อ อ๋อ อ่าเข้าใจ
แล้วก็เริ่มจำหน่ายปี 51
ซึ่ง 3 ปีตอนนั้นคิดไหมฮะ ถ้าช้า หรือถ้าไม่ถูกใจเขาเนี่ยเราอาจจะพลาดดีลนี้ไปเลย
ค่ะก็มีความกังวลแต่เราก็คือ keep connection แล้วก็ติดต่อกันต่อเนื่องอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบเออสถานการณ์ไปยังไงบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
อือฮึค่ะ
จนกระทั่งวันนี้ก็กลายเป็นว่าเรามีโรงงานที่ชัดเจนแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
วันทุกอย่างมันก็ดูจะลงตัวหมดเลยถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ขนมของคุณแม่ที่เป็นขนมหวานมาแต่ไหนแต่ไรเนี่ยนะฮะถึงปัจจุบันเนี่ยเราแยกการทำตลาดหรือการผลิตเนี่ยยังไงบ้างครับ
คือปัจจุบันเนี้ยค่ะเราจะขายให้แบบเป็น OEM เป็นส่วนใหญ่ประมาณ 90กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะแล้วก็แบบจะมีสินค้าแบรนด์ของเราเองอะขายผ่านช่องทางออนไลน์เล็กน้อยแล้วก็
อ่าฮะ อ๋อ อืม
มีเป็นในลักษณะที่แบบขายให้กับทางโรงเรียน
นะฮะ
แล้วก็โรงพยาบาลแล้วก็
อืม
สายการบิน
อ๋อนี่คือหลักๆของเราอย่างนี้
บางส่วนอันนี้คือจะเป็นหลักๆของเรา
ทีนี้ก็ตลาดก็ชัดเจนเลยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
จนถึงปัจจุบันเนี่ยกี่ SKU ที่เรามี
ก็ถ้าภาพรวมทั้งหมดก็มีประมาณ30กว่า
อืม
SKU
โอ้
แต่ถ้าขายในร้านสะดวกซื้อก็ประมาณ10
10
SKU ได้ต้องบอกว่าสินค้ากลุ่มขนมทานเล่นหรือว่าพวกวุ้นเนี่ย
อืม อืม นะฮะ
คือลูกค้าก็เบื่อง่าย
อ๋อ
นะคะก็คือแบบว่าเราก็ต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
อ่าฮะ
แล้วก็ทำให้สินค้าของเราแบบดูใหม่
อืม
ดูสดเสมออย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
อือฮึ
ด้วยความแตกต่างที่เราเข้าไปอยู่ในร้านสะดวกซื้อได้แล้วก็มีสาขามากมายเนี่ยนะฮะเป็นเพราะว่าเราเป็นจุดแข็งด้านไหนที่เขาถึงเลือกเราเข้าไป
ค่ะ ค่ะ จุดแข็งของเราคือเรามีการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องอะค่ะ
ครับ
คือเราสามารถทำตามโจทย์ที่ลูกค้าให้ได้แล้วก็พัฒนาอย่างรวดเร็ว
อ่าฮะ อื
ค่ะแล้วก็ปรับตัวได้ไวค่ะ
ม อ่าฮะครับ
อือฮึ
สนใจนิดนึงคือด้วยความที่ว่าช่องทางมันเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนี่นะฮะ
ค่ะอือฮึ
จนกระทั่งเรามีโรงงานขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเนี่ย
ค่ะ
ผลิตทันไหมครับ
ก็ผลิตทันค่ะปัจจุบันก็กำลังการผลิตประมาณ100,000ถ้วยต่อวันทำยอดขายได้ประมาณ100ล้านชิ้นต่อปีเลยทีเดียวค่ะ
อืม โอ้
แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยค่ะเราก็มี คุณเก๋ขนมหวานเนี่ยก็ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของขนมในร้านสะดวกซื้อเลย
คาดหวังไหมฮะจะไปถึงตัวเลขที่เท่าไหร่
ตอนนี้ก็คาดหวังตั้งเป้าไว้ประมาณปีที่ผ่านมาเราก็มีปิดยอดขายไปอยู่384ล้าน
อื
ค่ะแล้วก็เราคาดหวังว่าในอนาคตเราน่าจะขยับไปได้ถึง500ล้านเลยทีเดียว
ม แต่20กว่าปีที่ผ่านมาขนมเราก็ผ่านในช่วงผ่านร้อนผ่านหนาวกับวิกฤตมาเหมือนกัน
ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ ใช่ค่ะ
ช่วงไหนที่ถือว่าหนักที่สุดครับ
ช่วงที่หนักที่สุดก็จะเป็นช่วงปี54ที่เราย้ายโรงงานมาที่ปทุมธานีแล้วก็มาพบกับน้ำท่วมแล้วทำให้เราแบบต้องหยุดผลิตไปถึง3เดือนเลยทีเดียว
เกิดอะไรขึ้นตอนนั้นคิดยังไงบ้าง
ตอนนั้นก็แบบ ก็ท้อเลยค่ะแล้วก็ คือคุณแม่ก็คือให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
อืม
<laughs> แล้วก็คือพอหลังจากที่น้ำท่วมเสร็จนะคะเราก็กลับมาปรับปรุงโรงงานแล้วก็จ้างงานเพิ่มขึ้นมาในส่วนของตรงนั้นแล้วก็ดึงพนักงานเก่ากลับมาได้บางส่วนเราก็ต้องมาเซตระบบใหม่ทั้งหมดตอนนั้นเราก็เลยทำระบบมาตรฐาน
อ่า อ๋อ อ่าฮะ
ขึ้นมา
ครับ
ค่ะแล้วก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราอะได้มีโอกาสมาพัฒนาร่วมกับเซเว่นภายใต้แบรนด์
อืม
EZY Sweet ด้วยในตอนนั้น
อ๋อตอนนั้นใช่ไหมฮะเออ
เพราะ ใช่ก็เหมือนกับเราพลิกวิกฤตเป็นโอกาสพอเวลาเรากลับมาปุ๊บเราทำ
อืม อืม
มาตรฐาน
อ่าฮะ
ให้กับไปทำ GMP HACCP อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ทำให้โรงงานเราเป็นโรงงานแรกๆที่เป็นโรงงานขนมหวานที่ได้รับมาตรฐานค่ะ
อืม แล้ววิกฤตที่โควิด -19 ล่ะครับซึ่งทุกคนเจอกันหมดเลยร้านรวงปิดเดินทางกันไม่ได้อะไรไง
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นวิกฤตหรือโอกาสของเรา
ตอนนั้นน่ะถือเป็นวิกฤตนะคะเพราะว่า ก็ต้องบอกว่าพนักงานเราก็มีติดบางส่วนแล้วก็มันเป็นเรื่องที่เรื่องใหม่
อ่ะ
เราไม่รู้ว่าจะจัดการยังไง
ใช่
เราก็ต้องมีการดูแลพนักงาน
อืม
ให้เขาแบบหายกลับมาผลิตสินค้าให้เราก็ค่อนข้างวุ่นวายแต่ว่า
อ่า อ่าฮะ
ยอดขายก็มีการ drop ลงไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหลังจากที่โควิดแล้วก็เป็นโอกาสของเราที่ทำให้แบบเหมือนกับยอดขายเราเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องพอเราเหมือนกับรู้วิธีในการจัดการกับพนักงานแล้วแล้วก็
ครับ อืม อืม
มีมาตรการที่ชัดเจน
อืม
ในการทำงานอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ก็ทำให้เราแบบเหมือนกับกลับมาได้เร็ว ค่ะ
อืมจนถึงขนาดนี้แล้วก็เท่ากับว่าร่วมๆ20กว่าปีได้
ค่ะ
สำหรับแบรนด์นี้
ค่ะ
นะครับเรากำลังมองต่อไปยังไงในอนาคตครับ
ในอนาคตเรามองว่าเราจะพัฒนาขนมให้แบบเป็นในลักษณะ frozen แช่แข็งแล้วก็ส่งออก
อืม
ภูมิภาคใกล้ๆก่อน
เหตุผลอะไรทำไมถึงคิดว่าจะไปตลาดต่างประเทศล่ะทีนี้
ก็มองว่าตลาดในประเทศอะที่เราขายเนี่ยก็เป็นตลาดใหญ่ที่สุดแล้วตอนนี้ทางลูกค้าของเราก็มีแนวโน้มที่จะแบบไปเปิดสาขาที่ต่างประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยมองว่าเราจะต้องพัฒนา
อ๋อ
product ของเราอะ
อ่าฮะ
ให้สามารถขยายอายุการเก็บสินค้าให้ได้นานขึ้นเพื่อ
อ่าฮะ
เพิ่มช่องทางใหม่ให้กับบริษัทแล้วเราก็อยากทำให้ขนมของคุณแม่เนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ขนมไทย
อ่า มันมีโอกาสมากน้อยแค่ไหน
มีโอกาสนะคะเพราะกันมองว่า
อืม
ลูกค้าต่างชาติอะชื่นชอบขนมไทยชื่นชอบอาหารไทยอะค่ะ
ครับ
ค่ะเราก็เลยมองว่าตรงนี้ยังเป็นโอกาสใหม่ของเราที่ทำให้เราแบบก้าวต่อได้
อ๋อ
ค่ะอือหือ
อ่าฮะ จริงๆพูดถึงเรื่องขนมหวานไทยนะฮะแต่ไหนแต่ไรอ่ะอย่างผมก็คิดอย่างนี้นะครับหนึ่งมันเป็นขนมที่ถูก
ค่ะ ค่ะ
ราคาไม่แพงนะฮะ
อือหือ
แล้วทำไมเราถึงสามารถที่จะทำให้ขนมหวานของไทยเนี่ยมีมูลค่าขึ้นมาได้ขนาดนี้ได้ครับ
ค่ะแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ว่าสินค้าของเราอะทำสดใหม่ทุกวัน
อ่า
แล้วก็สินค้าของเราแบบเป็นสินค้าในกลุ่มที่ใช้วัตถุดิบที่ดีแล้วก็มีกระบวนการทำที่พิถีพิถันทำให้สินค้าเนี่ยลูกค้าที่เขารู้ถึงคุณค่าเนี่ยก็ยอมจ่ายที่จะให้กับ
อ่าฮะ อ๋อ อืม
Product เรามากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม อ่ามันก็ว่าเปลี่ยนทัศนคติของผู้บริโภคถูกไหมฮะ
อือฮึ ใช่ค่ะเพราะแบบจริงๆแล้วขนมไทยเนี่ยเป็นขนมที่มีความพิถีพิถันมีรายละเอียดของผลิตภัณฑ์เนาะลูกชุบนี่กว่าจะได้ขึ้นมานี่ก็แบบ
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ อืม
ต้องมีอาศัยขั้นตอนการผลิตหลายขั้นตอนเลยทีเดียวค่ะ
อ่า
ค่ะปัจจุบันลูกค้าก็เริ่มมองแล้วว่าแบบขนมไทยก็แบบสามารถที่จะสร้าง
ครับฮะ
value
อืม
ได้มากยิ่งขึ้นยอมจ่ายมากขึ้นค่ะ
ยอมจ่ายมากขึ้นนะฮะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันก็จะไปตรงที่ว่าคนในสมัยแต่ไหนแต่ไรหรือว่าอาจจะเป็นเด็กปัจจุบันก็ได้นะฮะมองว่าขนมหวานไทยเนี่ยเป็นขนมที่เชย
ค่ะ
เชยทั้งแบบรูปร่างหน้าตาการนำเสนอหรือว่ารูปแบบ คุณกันคิดอย่างนั้นไหม
ค่ะ คือการมองว่าจริงๆแล้วกันเป็นคนชอบกินขนมไทยตั้งแต่เด็กๆกันก็เลยมองว่าขนมเนี่ยแบบมีขนมไทยทรงคุณค่า
อ่าฮะ อ๋อ
มากกว่าที่จะแบบมองว่ามันเชยแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเด็กสมัยเนี้ยแอบมองว่าเชยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเลยจำเป็นต้องแบบมีการปรับรูปลักษณ์ขนมให้แบบมีความทันสมัย
อ่าฮะ
ในเรื่องของ packaging ให้แบบว่าดูน่าทานแล้วก็แบบว่าแบบทานแล้วแบบ
อืม
portion พอดีคำอะไรอย่างเงี้ยพอดีที่จะแบบว่า ทานแล้วไม่เบื่อค่ะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบ
ครับ อืม
สีสันให้ขนมแบบมีความทันสมัยมากขึ้น
อืม อืม
อย่างเงี้ยค่ะอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับ ใน segment หรือว่าธุรกิจที่เป็นแบบว่าเราไปรับจัด catering ให้หรืออะไรให้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ตรงเนี้ยน่าสนใจแค่ไหนครับ
ตัวนี้ก็น่าสนใจนะคะก็มีลูกค้ามีเอาสินค้าของเราไปจัด พอสมควรค่ะแต่ว่าเราจะแบบเป็นลักษณะเบื้องหลังก็คือผลิตสินค้าให้เขาแล้วเขาก็ไปจัด
อืม อ่าฮะ
ค่ะอือฮึ
ซึ่งจะไม่มีแบรนด์เรา
ค่ะอือฮึ
อ๋อดูๆแล้วนะเป็นธุรกิจที่ชอบอยู่เบื้องหลังนะฮะเนี่ย <laughs> ใช่ไหมครับ
<laughs> ค่ะอือฮึ
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นครับว่าความเป็น OEM ของขนมหวานไทยเนี่ยมันถึงทำให้เราเนี่ยเติบโตได้ขนาดนี้ครับ
ค่ะเพราะว่าเรามองว่าลูกค้าอะค่ะคือเรามองจุดแข็งของเรานะคะจุดแข็งเราถนัดในเรื่องของการ ทำการผลิตสินค้าแล้วก็การ คิดพัฒนา product ใหม่ๆ
อืม
แต่ว่าจุดแข็งของคู่ค้าเรา partner เราก็ถนัดขายถนัด present
อ๋อ
ทำให้พอมารวมกันน่ะเราก็ทำในสิ่งที่เราถนัด
รวมกัน
แล้วก็หา
อืม
partner ที่เขามีจุดแข็งในเรื่องของการขายแล้วก็การ
อืม
decorate อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เราเติบโตได้อย่างรวดเร็วค่ะ
อ่าฮะ หลายคนฮะอยากตั้งธุรกิจแบบนี้เหมือนกันเขาพยายามหาช่องทางเขาพยายามหาโอกาสหรือจุดแจ้งเกิดในตลาดแต่สภาพเศรษฐกิจปัจจุบันมันก็ไม่เอื้อจริงๆนะฮะตรงเนี้ยคุณกันมองไงครับ
ค่ะ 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 สภาพเศรษฐกิจตอนนี้ก็คือแบบ ทำอะไรต้องระวังมากมากขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นน่ะค่ะก็คืออยากให้ดูจุดแข็งของตัวเองเป็นหลักว่าจุดแข็งของเราอะสามารถทำอะไรได้ดีแล้วก็ทำในจุดนั้นก่อน
อ๋อ อืม อืม
มันก็อาจจะทำให้เราอะมีโอกาส
อืม
มีช่องทางอะไรมากยิ่งขึ้นค่ะตอนก่อนที่จะมา ช่วยคุณแม่เนี่ยกันก็ได้เหมือนกับเข้าไปอบรมโครงการภาครัฐหลายๆโครงการเพื่อจะปรับ mindset ของเราเองให้แบบว่าเป็นผู้ประกอบการ
อะไรบ้างครับที่เปลี่ยนอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็คือเรากล้าคิดนอกกรอบมากขึ้นแล้วก็ถ้าเรายังทำแบบเดิมอะค่ะผลลัพธ์มันก็เป็นแบบเดิม
อืม อืม
ดังนั้นน่ะการที่เราอะ สามารถก้าวนอกกรอบได้เราก็จะคาดหวังผลลัพธ์ใหม่
อ่า
ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตดังนั้นน่ะค่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะก้าวออกไปนอกกรอบเราก็ต้องมีการคิดวิเคราะห์ก่อนว่า
อืม
กรอบที่เราออกไปเนี่ยมันจะดีกว่าเดิมนะหรือว่า
อืม
ถ้าเราไปปุ๊บเราก็ต้องพร้อมที่จะฝ่าฟันกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต แต่ผลลัพธ์มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปค่ะเรามีปัญหาทุกวันแหละเราก็จำเป็นที่ต้องแก้ไขปัญหาแล้วก็สามารถที่จะแบบ
อืม
ป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำแล้วก็ mindset ที่สำคัญก็คือกล้าที่จะแบบ สู้กับทุกสภาวะที่จะเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องหาวิธีการป้องกันและรับมือกับมันได้
อืม คิดว่าในที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะการทำธุรกิจของคนไทยกับโอกาสในการเกิดธุรกิจของคนไทยนะฮะ
ค่ะ
มันมีอยู่ตลอดเวลาไหมครับ
มีอยู่ตลอดนะคะเพราะว่า
อืม
ในวิกฤตอะไรก็แล้วแต่แต่มันก็ยังมีความต้องการของผู้บริโภคอยู่แต่ว่าเราต้องมองหาความต้องการนั้นให้เจอค่ะ
อืม อ่าฮะ
แล้วก็มาแมตช์กับสิ่งที่เราทำได้ดี
อืม
มันก็จะออกมาเป็นโอกาสทางธุรกิจ
อืม
ได้
อืมอืมฮะเพราะฉะนั้นอนาคตนะฮะขนมที่อยู่ตรงนี้คือคุณเก๋ขนมหวานเนี่ย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
หวังว่าจะเป็นระดับ global brand เลยไหม regional brand เลยหรือเปล่า
อ๋อ <laughs> ก็คือเรามองว่าเราเป็นเบื้องหลังความสำเร็จให้กับ
อืม
ขนมที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ขนมไทยในอนาคต
อืม
มากกว่าค่ะอือฮึค่ะ
ครับอันนี้ชัดเจนสำหรับธุรกิจของเรานะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าเราอยากให้คนไทยหรือว่าคนต่างชาติถ้าเกิดว่าคิดถึงขนมไทยอยากให้คิดถึงเราเป็นแบรนด์ต้นๆ
ครับ อ๋อ
ค่ะอือฮึ